โอ้โห ตัวเล็กคือ นี่นะครับเป็นอ่าวอยู่นี่ ตัวไม่ใหญ่ เข้า ปากบน เป็นปลาช่อน อ่างเก็บน้ำนะครับผม เราเลาะเข้ามานี่ครับ ช่อนอ่าง กัด เด็กตกปลาอะไรนะครับผมนี่ครับเบ็ดทางเดียว เบ็ดแหวงขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผม ก็ ตีตามยาวนี้นะครับผม หมายมันเงียบๆถ้ามีตัวมันออกมากัดเองเลยครับนี่ครับหมายสวยๆเลยครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับผมเด็กตกปลาอะไรครับผมสีชมพูครับ สุดยอดมากๆครับปล่อยไปนะครับตัวนี้ตัวเล็กอยู่